สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน อ่า การเก็บโค้ดส่วนลดของ Shopee ต่างๆนะครับ ว่าเก็บยังไงให้ได้ทันก่อนคนอื่น หรือใช้งานได้ก่อนคนอื่นนะครับ เพราะปกติเวลาที่เรามาใช้ Shopee แล้วเราเก็บโค้ดส่วนลดครับ มันมักจะหมดก่อนหรือใช้งานได้ไม่ทันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะทำยังไงกันนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ผมจะขอยกตัวอย่างโค้ดนะครับ ปกติพวกโค้ดส่งฟรีหรือโค้ดส่วนลดต่างๆ มันจะมาช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับ ทีนี้ก็ให้เราเปิดหลาย ๆ เครื่องนะครับ เพื่อมาเทียบเวลานะครับ อย่างนี้ผมจะเปิดในคอม และผมก็จะไปเปิดในมือถือด้วยครับ ในตัวอย่างครับ เดี๋ยวผมจะเอาของมือถือมาให้ดู เปิดมือถือแล้วมาเทียบเวลากันนะตรงนี้ครับ ถ้าเปิดหลาย ๆ เครื่องนะครับ แล้วเรามาเทียบกัน เครื่องไหนมีเวลาที่น้อยที่สุดนะครับ ให้เราเอาเวลาตรงเครื่องนั้นเป็นที่ตั้งนะครับ ซึ่งในที่ผมให้ดูตอนนี้ในคอมกับในมือถือผมเท่ากัน ผมจะใช้เวลาตัวไหนเป็นตัวตั้งก็ได้นะครับ ปกติโค้ดส่งฟรีจะมาในช่วงเที่ยงคืนใช่ไหมครับ หรือโค้ดส่วนลด และ flash sale สมมุติว่าเรามาตอนห้าทุ่มห้าสิบครับ flash sale มันก็จะเหลือประมาณสิบนาที ตรงนี้จะเป็นสิบจะเป็นศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์แล้วตอนนี้ก็จะ run ไปเรื่อยๆ ก็คือเหลือสิบนาทีนะครับ <coughs> ก็คือเราต้องเตรียมเตรียมของใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็คือเราไปที่ตะกร้า และเตรียมจ่ายเงินเลยนะครับ กดสั่งสินค้าเข้าไป กดสั่งมันก่อนนะครับ ยังไม่ต้องกรอกโค้ดส่วนลด พอกดสั่งนะครับ มันก็จะมีให้เลือกโค้ดส่วนลดตรงนี้นะครับ อ่า เราตอนนี้เรายังเลือกไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้กดเลือกมา และตรงวิธีการชำระเงินนะครับ การเลือก Shopee Pay จะเป็นการจ่ายเงินที่ไวที่สุดนะครับ ก็คือจะแทบไม่ต้องกรอกรหัส confirm อะไรมากมายเหมือนพวกบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ย เพราะบัตรเครดิตมันจะต้องรอ เอส เอ็ม เอส มายืนยันจะทำให้เรากรอกได้ช้ากว่าคนอื่นนะครับ อันนี้คือเราเตรียมใส่เตรียมของใส่ตะกร้าและเตรียมจ่ายเงินแล้วนะครับ เนี่ยให้กลับไปที่ตัวโค้ดส่งฟรีที่เราจะเอาก่อน ให้เรารอเลข ตรงเนี้ยครับ รอให้มันเป็นศูนย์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 แล้วก็จุดศูนย์ศูนย์พอดีนะครับ สมมติว่าข้างหน้าของผมเป็นศูนย์ศูนย์แล้วก็ตรงนี้เป็นศูนย์ศูนย์นะครับ ข้างหลังเนี่ยมันก็ใกล้จะศูนย์แล้วใช่ไหมครับ สามสองหนึ่งอ่าพอมันเป็นศูนย์เมื่อไหร่ทีนี้ผมต้องรีบไปตรงนี้ครับ ผมก็จะกดเข้าไป แล้วโค้ดมันจะมาพอดีนะครับ แล้วเราก็รีบเก็บโค้ด กดเก็บโค้ดตรงนี้นะครับ เก็บเสร็จเรารีบเปลี่ยนหน้ามากดเลือกโค้ดส่วนลดครับ แล้วก็รีบเลือกตรงนี้ครับ เลือกเสร็จกดตกลง แล้วก็กดชำระเงินได้เลยนะครับ เนี่ยครับมันจะเป็นการใช้โค้ดที่ไวมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมก็เคยกดได้หลายครั้งนะครับ โดยการทำแบบนี้ ครับผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ลองเพื่อนๆลองไปใช้กันดูนะครับ ผมว่าน่าจะได้สักโค้ดสองโค้ดบ้างนะครับ ครับ ขอบคุณครับ